นี่มัน Toyota Fortuner รุ่นอะไรกันครับเนี่ย ลูกค้ารู้ไหม เออ อันนี้นะ การอ่ะเพิ่งเคยได้มาขายครั้งแรกนะคะ ที่เขาเรียกว่า Commander นั่นเองนะ รุ่น Commander เนาะผลิตเพียง หนึ่งพัน คันเท่านั้น ข้อดีของรุ่นนี้นะมีอะไรบ้าง การก็ยังไม่รู้เลย <laughs> เดี๋ยวมาดูด้วยกันดีกว่า เห็นอะไรก็เดี๋ยวจะบอกเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ปีอะไรนะเปรม ปี ยี่สิบสอง นั่นเองสดๆเลย ตะโกนถามกันเลย เพราะว่ารถเพิ่งมาสดๆร้อนๆ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกด้วยอ่ามาให้ลูกค้าชมกลางสายฝนกันเลยนะ และคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Commander นั่นเองนะคะ ตัวแม็กพี่เอาจริงๆการว่าคล้ายๆ Legender นะอ๋อแม็กใกล้เคียงกันแล้วนะคะ จะได้ในส่วนของ อุ้ยกล้องรอบคันด้วยเหรออ๋อเฮ้ยออปชั่นดีนะรุ่นนี้นะผลิตเพียง หนึ่งพัน คัน ได้กล้องรอบคันแล้วก็ blind spot นะ จุดเตือนจุดอับสายตาก็ได้มาแล้วด้วย เฮ้ยออปชั่นดีออปชั่นดีนะ ตอนแรกนึกว่าออปชั่นแบบไม่ค่อยมีอะไร อุ๊ย ตายแล้ว นี่มัน Legender หรือเปล่า เบาะเป็นภายในสีดำแดงนะคะ อันนี้คือ เฮ้ยว้าวนะ และที่ว้าวกว่านี้ลูกค้าอยากรู้ไหมอะไร ไมล์เลย อ่ะ น้องโชว์ไมล์เลยจ้า ไมล์สี่หมื่นโลค่ะโหคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ไมล์น้อยมากดีใจมากๆที่ได้รถไมล์น้อย และคันนี้นะ ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าจะมีนี่ cruise control ด้วยนะอ่าปกติ สองจุดสี่ เนี่ย ยังไม่มี cruise control นะ แต่อันนี้คือเขาให้ cruise control มาแล้วด้วยนะคะ แล้วก็จะมีระบบ push start นะคะ และหน้าจอ เฮ้ย อันนี้พี่ว่าหน้าจอก็ใหญ่นะ เนาะหน้าจอไม่เล็กนะ หน้าจอคือเชื่อมต่อ T-Connect ได้เลยนะคะ นี่ เฮ้ย แต่ว้าวว้าวความเป็นแบบว่า เบาะดำแดงด้วยนะ เพราะว่าตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ Legender นะ ที่มีเบาะดำแดง แต่อันนี้คือมีด้วยนะ และเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เชื่อว่า เฮ้ย ไมล์ไม่แท้หรอก นี่ อันนี้จากศูนย์โตโยต้านะ เพราะโตโยต้าเนี่ยลูกค้าเขาไม่ได้มีอ่า book service นะ นี่ แต่ก็คือมีที่คอพวงมาลัยนี่เลยนะ อันนี้บอกเลยว่าไมล์แท้แน่นอนนะคะ และที่การบอกเมื่อตะกี้ก็คือ มีระบบกล้องรอบคันนั่นเอง แล้วได้นี่เกียร์ออโต้ด้วยนะลูกค้า คือสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งาน เฮ้ย อันนี้สวยนะ แล้วคู่มือเอกสารครบ นี่คู่มือนะคะ การใช้งานนะคะคู่มือรถนำทางทุกอย่างนะ คือการถึงได้บอกว่าคันนี้ค่อนข้างสวยเลย ดูแถวสองไหม นี่ แต่ต้องบอกลูกค้าก่อนนะว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ เออ เดี๋ยวลูกค้าจะแบบ เฮ้ย คุณการรถมันยังไม่แบบว่ายังมีรอยยัง คือต้องบอกก่อนว่า โอ้โห นี่ยังไม่ได้ล้างเหรอ เฮ้ย เจ้าของเดิมใช้รถดีมากอะลูกค้า คือแถวสุดท้ายอะเขายังคุมอยู่เลยไม่ได้นั่งแน่นอนอะและดูเบาะใหม่มาก อันนี้สมมงเลยนะว่าเป็น สี่หมื่น โลของจริง เอาง่ายๆ ดูเพดาน คือฝ้าเพดานเนี่ยจะบอกเลยนะว่ารถเนี่ยสภาพเยินแค่ไหน และอันเนี้ยเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ นี่สวยมากลูกค้า คือต้องบอกเลยว่าใครอยากเป็นหนึ่งใน หนึ่งพัน นะคะ แล้วเขาจะเป็นชุดแต่ง อันเนี้ยน่าจะเป็นชุดแต่งเพิ่มนะคะ นี่ชุดแต่งเพิ่มขึ้นมานะคะ นี่ในส่วนนี้แล้วก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้าอ๋อก่อนจะไปฝาท้ายไฟฟ้า นี่นี่คือรุ่นของเขานะ การต้องย้ำก่อนเพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านน่ะไม่เคยเจอ การเองก็ไม่เคยเจอนะ เพราะว่าเพิ่งได้มาขายคันแรกเลยนะคะ น่าจะอ่านว่า Commander เนาะเอออุ้ยชื่อมันดูดุดันเนาะ Commander อ๋อแล้วบอกเลยนะคะว่าได้สีขาวหลังคา black top ด้วยจ้า โอ้โห ต้องล้างไหมเนี่ย <laughs> ใหม่ขนาดนี้นะคะ นี่น็อตเนิร์ดไม่มีไขนะคะ เดิมๆเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพกริบมากนะคะ คันนี้ใครได้ไปโชคดีแน่นอนสำหรับ Toyota Fortuner นะอ๋อได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่างคันนี้เนี่ยได้สีขาวหลังคา black top นะคะ คือตามรุ่นเนาะน่าจะตามรุ่นแหละเออเพราะว่าแต่ที่มีแต่งเพิ่มก็คือชุดแต่งข้างหน้า ลูกค้าเห็นไหมคะ ชุดแต่งข้างหน้าแล้วก็ชายบันไดอ๋อนี่โชว์ชายบันไดหน่อย นี่ อันนี้คือที่แต่งเพิ่มนะคะอ๋อเฮ้ยแต่แต่งเข้านะ ถ้าถามถ้าถามการการมองว่าเข้าเลยนะคะอ๋อเห็นเห็นกระโปรงไหมวันนี้สีก็เข้ากับรถมาก โอ้โห นี่ บอกเลยว่าโชว์หน่อย อันนี้ขอบอกว่ายังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวลูกค้าหาว่ารถจมน้ำมานะ ไม่มีนะคะ อันนี้การรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ คือรถแบบนั้นเราไม่ได้เล่นนะคะ ต้องรถสวยเท่านั้นนะคะ นี่ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ เดิมๆอ๋อคือลูกค้าหลาย ๆ ท่านบอกคุณการเวลามาขายรถต้องล้างไหม การบอกเลยจะล้างหรือไม่ล้างก็ได้นะ เพราะว่าเวลาที่เราดูเนี่ย เราดูตามสภาพนะอ๋อไม่ได้แบบว่าดูว่าลูกค้าล้างมาเราจะเพิ่มเงินให้ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะ ต้องเกี่ยวตามสภาพของตัวรถเท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้นะบอกเลยนะคะว่าใครที่อยากได้ การขอบอกรุ่นอีกที เพราะว่าเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยมีในตลาดนะ Toyota Fortuner สอง จุดสี่ นะคะ Commander นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าได้สีขาวหลังคา black top นะคะ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันนั่นเองปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ และเลขไมล์สี่หมื่นโลนะคะ มาพร้อมด้วยภายในสีดำแดงนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวลูกค้าจะว่าเอ้ยมันคือ Legender ไม่ใช่ Legender นะคะ มันคือ Commander อ่าและผลิตเพียงแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้น วันนี้บอกเลยว่า หนึ่ง ใน หนึ่งพัน คันอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วไมล์น้อยด้วยลูกค้า และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้หรืออยากเฮ้ยเข้ามาดูว่ามันเป็นยังไง เข้ามาเลยค่ะที่ร้านไลออนคาร์และสำหรับราคาบอกเลยการขอล้างสักวันสองวันเนาะและเดี๋ยวจะมาบอกเลยว่าราคาเท่าไหร่หรือถ้าใครอยากทราบทักใน inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าราคาดีราคาโดนสภาพป้ายแดงแบบนี้จัดไปแน่นอน